แสงล่าแอบอยู่หลังพุ่มไม้ที่รกด้วยเถาวัลย์เกี่ยวพันกันหนาทึบ บังแสงคบส่องทะลุไม่ถึง ทั้งเป็นขณะที่พวกของตานำ กำลังตะลึงมองเสือโนน ถาหยามหนามใจไม่เลือกหน้า จึงไม่มีใครสังเกตเห็นนางสาวกำนัน ที่แฝงมืดอยู่ใกล้ๆ แขนของเสือโนนที่โอบรัดเอวนักโนลี ประกาศจะเอาเป็นเมียซ้ำอีกซ้ำแล้ว อย่าบาดตาบาดใจเจ้านัก ถึงเจ้าจะแคลงใจอยู่ ว่าเสือโนนต้องการจะทำยามหนำหน้าสองพ่อลูกที่เป็นศัตรูก็ตาม แต่ประกาศของเสือทุ่งโดนหนามอ้อมเมื่อก่อน แล้วมาเป็นเสือภูดินแดงเดี๋ยวนี้ ต่อหน้าชาวภูดินแดงทั้งหลาย ซึ่งรู้กันเกือบทุกคน ว่ามันกับเจ้านั้นรักกัน เขาจะพากันหยามเจ้าตลอดบาง เจ้าจะมองหน้าใครได้ ถ้าเขาจะพูดกันว่า เสือนนฉูแม่แสงล่า แปลไปลักลูกศัตรูเสียแล้ว ทิ้งลูกสาวกำนันสิงห์ ที่มันว่าลักนักลักหนาไปอย่างไม่ใยดี แสงล่า อยากจะเล่นออกไปจับมือมันถามเอาความสัตย์ และใจแถของมัน เจ้าก็เกรงเสียหายชื่อเสียง จะกลายเป็นว่าเจ้าหมดอาย ถึงจะเล่นออกแย่งฉูต่อหน้าชาวบ้าน แต่ลือไกลยิ่งกว่าเสือโดนมันทรยศแปลไปลักอื่น ยิ่งเห็นเจ้าแสน แล่นออกหน้าไป เอาดาบฉีหน้าเสือนน เพราะแขนที่เสือมันกอดสาวที่เจ้าแสนผูกสมัครลักใคร่อยู่นาน แสงล่าเจ้าก็ยิ่งอาย พยายามไม่คิดอื่น อธิษฐานในใจ ว่าถ้าเป็นวาสนาตัว ได้ลักกระเสือเพียงเท่านี้ ก็แล้วแต่ฝาดินจะบันดาลให้เป็นไปเถิด เหมือนเทพพยดาฝาดิน จะเป็นใจข้างฝ่ายเสือนน ฝาที่สว่างอยู่เมื่อครู่ ดำมืดมาจากยอดเขา เมฆลอยต่ำมาพร้อมกับแม่พายุ เปลวเพลิงที่ปลายคบลู่ลมไปทางเดียวกัน ฝ่าเล็บแปลบและฟาดสนั่นคลั่นคลืน ตาดำกับเจ้านึกไม่กล้าจะฉายปืน ที่เตรียมมาหลายกระบอก เพราะเกรงจะถูกโนลี ที่เสือนนกอดลัดไหวไม่ยอมปล่อย แล้วถาให้ทุกคนเข้าไปจับ แล้วมันก็เอาคมดาบ จ่อที่คอแม่โนลี ส่งเสียงหัวเราะคลืนเคลงไม่เกรงใครทั้งสิ้น ผู้ใหญ่เข็ม เดินออกหน้ามาแล้วเหมือนกัน พอตานำเหลือบเห็น ก็เล่เข้ามาหาเล่งเอาว่า กลุ่มตัวมันซี่ผู้ใหญ่เข็ม เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่จะต้องจัดการกับเสือโนน เห็นไหม มันฉุดลูกสาวฉันมาจะเชือดคออยู่นั่น ยิงเสียเลยเป็นไง ผู้ใหญ่เข็มประชด อุบะผู้ใหญ่เข็ม จะยิงยังไงอิโนลีมันอยู่ด้วย ขืนยิงก็ตายโหงหมดทั้งสองคนสิ ตานำหลองอึง อ้าว ถ้าไม่ยิงจะให้ฉันเข้าไปจับ เผื่อไอ้โนนมันเชือดคอแม่โนลีจะทำยังไง ผู้ใหญ่เข็มย้อนถามขึงขัง ไม่รู้ฉันยกให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ละ ตานำตะเบงเอาข้างเข้าถู ทำไมไม่ยกให้พวกอำเภอล่ะ มากันสองคนไม่ใช่หรือ เห็นว่าจะตามมาแล้วไปไหนเสียเล่า เออ ยกให้เป็นเรื่องของอำเภออีกครั้งก็ดีฉันนะ ถ้าจะปล่อยให้เป็นเรื่องของฉันแล้วก็ต้องฉายปืนแล้วจะให้ฉายดาบเข้าไปจับ มือดาบอย่างเสือโนนหรือจะให้คนเข้าจับกุมตัวได้ง่ายๆ พูดเป็นบ้าไปแล้วผู้ใหญ่เข็ม บอกแล้วอิโนลีมันอยู่กับไอ้โนน ยิงเข้าไปได้ไง งั้นฉันก็จนปัญญา จะให้ฉันเอาอกไปรับปลายดาบไอ้โนนน่ะไม่ได้หรอก และจะปล่อยให้มันยืนกอดอิโนลีอยู่อย่างนั้นหรือ จะปล่อยให้มันหยามคนภูดินแดงเล่นอย่างนั้นหรือ ตาดำยิ่งอึงหนักกว่าเก่า แม่พายุกลบเสียงตานำ และคบกระดับไปแล้วเป็นแถว เพราะฐานแม่พายุไม่ไหว และฝนก็ยังเทมาอีก เป็นฝนหน้าพรรษา ที่มักจะหนักกว่า จะซาจะค่อนลุ่ง บางที มันก็ตกติดต่อกันจนถึงเช้าและกระทั่งสาย คืนนี้ก็อีกมันหนาเม็ดนัก พวกที่ยกกันมาหลอมจับ พากันลวนเล แซงหลบฝน แต่ที่แท้เกิดขยาด เสือโนนมันจะแฝงมืดเข้าโจมฟัน ไม่ทันรู้มากกว่าอย่างอื่น เสือผู้ชำนาญมืด เห็นได้จังหวะจะฝากแขนศัตรู กระซิบบอกนางน้องสาวลูกลุง เองไปกับข้าโนรีไปเดี๋ยวนี้แหละ ช้าไม่ได้แล้ว เขาหลอมไหวทุกด้านแล้วจะไปยังไง เสียงโนรีสัน ข้าจะแหกหลอมให้เห็นเป็นขวัญตาสักวัน เองไม่เคยเห็นข้าลบแหกหลอมไม่ใช่หรือ ตั้งแต่ลบที่เรือนเองคราวโน้นตัวคนเดียวแล้ว ยังไม่เคยสนุกเหมือนคราวนี้เลย เองเอ๋ยแหกหลอมในมืดนี่มันสนุกนัก เองคอยดู มันหัวเราะคลั่นเคลือ พี่โนนลบไปคนเดียวเหอะ ปล่อยข้าไหวนี่แหละ อ้าวอีบ้า จะอยู่เอาหลังรับไหวหรือ ตาขาวสิ้นดีเลย ไหนว่ารักข้าและไปอยู่เป็นเมียข้ายังไงเล่า ข้ากลัวเสียแล้วพี่นนท์ อีโนลีเอ๋ย เองนะเป็นผู้หญิงกล้าจนลือ จะกลัวเรื่องเพียงเท่านี้ก็ไม่ใช่นักเลงสิ คนอื่นน่ะไม่เคยกลัวเลย แต่คืนนี้ข้าสังหรณ์อย่างไรไม่รู้ สังหรณ์ยังไง ข้าวันจะไปไม่ตลอด มาได้ยินหรือพวกอำเภอก็มา และผู้ใหญ่เข็มอีก คนของเขาเท่าไหร่ พี่นนตัวคนเดียวจะทานเขาไหวหรือ มันรับปากอย่างแข็งแรงว่า ไหว ข้าบอกแล้วจะแหกหลอมให้เองชมเป็นขวัญตา ข้าทิ้งเองไหวให้หลังลายไม่ได้หรอก ตานำพ่อของเองเหมือนใครอื่นที่ไหน แขนข้าว่าประหารหน้าแกเท่าไหร่ เองเจ็บมากเท่านั้น ฝ่าแลบแปลบเป็นทางยาว แล้วฟาดเปรี้ยงสนั่น ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ห่างฝั่งห้วยเท่าใดนัก ผ่ากลางแยกออกหลมกลืน พวกที่แอบเข้าต้นไม้ใหญ่ แตกฮือออกห่าง เพราะเห็นฤทธิ์สายฟ้าแล้วมันหลายกาด แสงสีเขียวของมันที่วิ่งลงต้นไม้ น่าสยดสยองเหลือเกิน ได้เลิกแล้วโนลีตามเข้ามา เสือนนหลังแขนโนลีออกวิ่งฝ่ามืด และเพียงไม่กี่ก้าว เสียงของคนที่หลอมก็หลองฝ่ามืด โอ๊ย ไกลฟันข้า แล้วติดติดกัน เสียงก็หลองขึ้น ไหล่ข้าขาดแล้วไกลฟันไหล่ข้าโอ๊ยข้าตายแน่ ถึงแม้พายุจะกล้า และฝนจะตกหนัก กระทบใบไม้และหนามห้วย ดังผสมกันดังซ่าและบีดบิว ทุกคนก็แว่วเสียงหลอง และเสียงคนตกหนามตูมตูมสอนหลายครั้ง จึงเกิดอลหม่านไปหมด ต่างหนีไม่รู้ทิศ และไม่รู้ใครเป็นใคร ด้วยเชื่อว่า ฝีมือเข้าดอดฟันคนอย่างสนุกมือ หลองเอะอะโวยวายนั้น ไม่ใช่ฝีมือใคร นอกจากเสือนน มันฉวยโอกาสลงมือตอนฉุกละหุก เสียงร้องและเสียงตกน้ำ ดังแข่งสายฝนและพายุถี่ขึ้น ครั้นจะโจมฟันหรือก็กลัวจะถูกพวกกันเอง จะยิงด้วยปืน ยิงแล้วไปใหญ่ ได้แต่ตะโกนกู เรียกกันเองให้ยิง ทว่าไม่มีใครกล้าทำตามที่หลองสักลายเดียว มันเป็นการประหารหน้าตาดำให้ได้อับอายที่สุด เจ้านึกกระสิ้นลายนักเลง แต่ก็อ้างเอาห่วงโนลีหนองสาวบังหน้าพอเอาตัวรอด เจ้าแสนนั้นพูดไม่ออก เพราะเรื่องปล้นเชิงไพรที่เสือโนนไหวชีวิตให้รอดกลับภูดินแดง ยังเป็นชนักอยู่ เลยแอบหลบกลับเสียก่อน ตอนที่คบถูกแม่พายุเป่าดับ มองไม่เห็นหน้าใครเป็นใคร กว่าจะกลับถึงเรือนเสียเวลาอยู่นาน กว่าตอนขาไป ทางเดินแสนจะยาก ทั้งลื่นและเป็นเนินเป็นหลุม บางคราว ก็พลาดหล้มคลุกโคลน จึงพอถึงเรือน ลากมันจึงเลอะเทอะ จนจำตัวเองเกือบไม่ได้ บันหยิมเกอร์ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้อง พบแสงล่าเช็ดผมอยู่ แย่ไว้แสง คนทั้งภูดินแดงจับเสือโดนไม่ได้ เอ็งไปทำอะไรมา ผมเปียกฝนน่ะ หาเรื่องจะสนทนากับน้องสาวไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้นึกระแวง ว่าน้องสาวจะตามไปดูเขาจับเสือโนนกัน ฝนมาตกหนักฉันเลยสระผม น้องสาวตอบไม่มองหน้าพี่ชาย ฮึ มันตกเม็ดใหญ่ซะด้วย ถูกหัวนึกว่าเป็นเห็บซะอีก ถ้ามันจะตกตลอดแจ้งแน่ ดูดู ไม่มีท่าว่าจะหยุดเลย พายุก็กล้าเหลือเกิน ตอนลงเนินมันจะหอบปลิวไปเสียให้ได้ ขอผ้าเข้าหมาพี่สักหน่อยเหอะ แสงล่าเดินลับเข้าไปในห้องอีก ครู่เดียวก็กลับออกมา โยนผ้าขาวหมาให้พี่ชาย แล้วหนีกลับจะเข้าห้องของเจ้าเอง ไม่พูดคุยกับพี่ก่อนหรือ เจ้าแสนถาม มีธุระอะไรจะพูดหรือ เรื่องเสือนนท์ เองไม่อยากรู้บ้างหรือ รู้ก็ไม่ได้อะไร เฮ้อแปลกเว้ยแสงล่า บันสลัดผ้าเปียกออกไปนอกชานให้ถูกฝน มองหน้านางน้องสาวและพูดต่ออีกว่า ใครก็รู้เองกับเสือนนท์ชอบพอกันอยู่ เมื่อเขาจะจับมันไปฆ่า เองไม่ห่วงมันบ้างหรือ ฉันล่ะ ใครห่วงฉันบ้างขอถามหน่อย เอ๊ะเองพูดยังไง ก็พูดอย่างนี้แหละ เมื่อไม่มีใครห่วงฉันแล้ว เรื่องอะไรฉันจะไปห่วงคนอื่น ใครจะฆ่าจะแกล้งกันยังไง ไม่ใช่ธุระของฉัน พี่ดีใจที่เองพูดอย่างนั้นน้องเอ๋ย หักใจเสียเถอะ ไอ้โนนมันฉุดนางโนรีไปจริงๆ พี่ก็จะตัดใจเหมือนกัน เพราะคืนนี้ ยังไงเสีย อิโนรีไม่ผลเป็นเมียไอ้โนนได้หรอก ฉันไม่มีอะไรจะต้องหัก ฉันบอกหลายหนแล้ว เสือโนนเป็นฝ่ายแอบมาหาฉันเอง ฉันไม่เคยรู้เรื่องอะไรด้วย ก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ว่าแต่พี่ทำไมปล่อยให้เสือโนนมันฉุดอิโนรีไปซะล่ะ พ่อมันพี่มันก็แหกกันไปหมดทุกคนไม่ใช่หรือ ทำไมไม่ฆ่าเสือโนนเสีย ปล่อยมันไปทำไม ก็อีโนรีนั่นสิทำเหตุ ยืนให้มันกอดเฉยไม่ดิ้นรนเลย ทำอย่างกับรักเสือโนนอย่างนั้นแหละ ไอ้ที่หลายมันขู่จะเชือดคออีโนรี ใครจะกล้าเข้าไปแย่ง ก็เห็นคุยก่อนไป ว่าจะเอาตับมันมาทำลาบ โอ้ยสารพัดจะคุยละ แต่เมื่อไปเห็นไอ้โนนมันยืนสง่านักเลงไม่เกรงใครเลย ก็หากันขยาดเสียหมด จะมีก็เองคนเดียวเท่านั้นที่กล้ากับมัน เรื่องอะไรข้าจะไปกล้า เรื่องข้าเรื่องแกงกัน ข้าไม่เอาธุระหรอก พี่ก็ไม่ต้องการให้เองไปวุ่นกับมันหรอก พี่แลหาเอง หมายจะให้พูดกับมันเรื่องอิโนลี เองก็ไม่ไป พี่เห็นจะหมดหวังเสียแล้วเรื่องโนลี เสียงพี่ชายเศร้า และใบหน้าหมอง ปล่อยให้นางหนองสาวเหงาหัวใจ จนอยากจะร้องไห้ เสือโนนได้ชื่อว่าเป็นผัว อยู่กันเพียงสองคนกับมัน ควรหรือมันจะสลัดทิ้งไปง่ายๆไม่เหมือนนางโนลีกับพี่ชายของเจ้าเอง สองคนนี้ไม่ได้ปลงใจจะรักกันมาก่อน ผิดกับเจ้าเสือโนน สัญญาจะรักกันแล้ว เมื่อมาแปรรักไปเช่นนี้ ถึงพยายามข่มใจอย่างไร นางน้องสาวเจ้าแสน ก็ไม่วายอยากจะร้องไห้ นึกเห็นใจพี่ชาย เพียงหลงรักเขาเอาข้างเดียว ยังหักใจเกือบไม่ได้ ตัวเจ้าเองจะหักใจได้ง่ายๆหรือ แซงเอาผมที่เช็ดไม่แห้ง ปิดหน้ายกขึ้นเช็ด กดซับน้ำตาที่ไหลซึมออกมา เอ็งรู้หรือเปล่า ทำไมโนลีถึงถูกเสือโนนฉุด เมื่อเห็นน้องสาวไม่ตอบ พี่ชายเลยเปลี่ยนเรื่องถาม ไม่รู้เลย ตานำเคี่ยนจนหลังยับ ไอ้นึกมันบอกพี่ เรื่องอะไร แสงล่าถามอย่างฉงน เรื่องอีใบยกล่องไม่ทันใจตานำ เลยเคี่ยนอีใบ แล้วโนลีเข้าห้ามพลอยโดนไปด้วย เสือโนนเลยแขนอย่างนั้นหรือ ไอ้นึกมันคิดว่าเป็นอย่างนั้นแน่ เพราะเรื่องอื่นไม่มีจะให้โนลีมันเปลี่ยนใจไปรักเสือโนนได้เลย เรื่องนี้ตานำปิดชาวบ้านไม่ให้รู้ แล้วเสือโนนมันดูเรื่องอีใบถูกเคี่ยนหรือเปล่า คงจะไม่รู้หรอก เพราะถ้ามันรู้เป็นได้ชิบหายกันแน่ นางโนลีคงจะบอกแค่มันโดนเฆี่ยน เพื่อจะขอหนีไปอยู่กับเสือโนนเท่านั้น เรื่องนี้เองคิดยังไง พอจะช่วยพี่ได้ไหม จะให้ข้าช่วยเรื่องอะไร แสงล่าชะงนหนักไปอีก ไปเล่าให้เสือโนนฟัง เรื่องอีใบถูกเฆี่ยนนะสิ บอกให้มันรู้ตลอดจะได้หาทางแก้ไข เออพูดง่ายๆ เดี๋ยวข้าจะตามไปพบเขาที่ไหนได้ พี่บ้าเองต้องรู้แสงล่าอย่าปิดพี่เลย คนอื่นน่ะปิดไปเถอะ แต่กับพี่เองจะต้องบอก ผิดของพี่ที่เชิงไพร ทำให้พี่รู้อะไรบ้างแล้ว เสือโดนซะอีกไม่เอาผิดพี่เลย แต่เจ้านึกหาว่าพี่เสือกไปให้มีเรื่องเดือดร้อน เพราะงั้นจึงอยากให้เองตามไปพบเสือโดน เดี๋ยวเล่าเรื่องนางใบให้ฟังเสีย มันจะได้หาทางพาน้องหนีไปจากเรือนตานำ พี่พูดยังไงข้าไม่เข้าใจ เองคงคิดว่าพี่จะลวงถามกระมังแสงล่า ไม่จริงเลย พี่พูดนี่จริงทั้งนั้น ไม่เท็จกับเอง และไม่อายเองด้วย พี่น่ะรักนางโนลีอย่างที่เองรักเสือโนนนั่นแหละ ถ้าเองจะช่วยตามโนลีกลับคืนมาได้ เองก็ได้คนที่เองรักคืน แล้วพี่ก็ได้คนที่รักคืน เท่านี้เอง พี่สาบานให้ก็ได้ ไอ้แสนพูดพร้อมก็จ้องหน้าน้องสาว พี่อย่าลองใจข้าเลย ฉันกับเสือโนนไม่มีอะไรกัน ที่มันวนเวียนมาหาหลายหน เรื่องจะให้ช่วยอีใบ กับเรื่องที่ตานำโกงเอาที่ นอกจากนี้เขาไม่เคยบอกรักข้าสักคำ ข้าไม่เท็จพี่หรอก แสงล่าไม่วางใจ จึงยืนคำเดิม พูดจบแล้วจะเดินเข้าห้อง พี่ชายถลันเข้าขวางหน้า เดี๋ยวก่อน พูดกับพี่ให้รู้เรื่องกันก่อน แสงล่าถอนหายใจเหมือนรำคาญ แต่ใจจริงนั้นอยากจะช่วยพี่ชายเหมือนกัน เจ้าอยากจะตามไปดูให้รู้แน่ใจ เสือที่สัญญากันมั่นเหมาะ แต่ว่าอย่างไรที่ทำกับโนลีอย่างนั้น เห็นทีอย่างไร จึงพาเอาศัตรูที่เคยประกาศจะหลางกันไปเป็นเมีย นึกไปต่างๆแล้ว ก็นึกถึงที่เจ้ากโนลี เคยถาจะร่วมผัวโจรกัน นักโนลี มันคงจะชนะเจ้า แล้วกำจัดเสือโนนภายหลังกระมัง หรือไม่ก็เป็นเล่ห์ของเจ้านึก ให้น้องสาวไปเป็นเมียเสือโนน เจ้านึกจะได้สิ้นศัตรู ว่ายังไง จะช่วยพี่และช่วยตัวเองได้ไหม แสนถาม เมื่อเห็นน้องสาวนิ่ง ป่านนี้เขาไม่ฆ่าเสือโนนแล้วหรือ แสงล่าเลี่ยงเอาเชิง เจ้าแสนหัวเราะ ฆ่าเสือโนน เสือโนนมันจ้วงมันฟันคนเจ็บไปหลายคน และอีกหลายคนถูกฟันตกหนามตอนพายุมา และฝนตกหนัก คงจะตายกันหรอก แต่ไม่ใช่เสือโนน เป็นพวกไอ้นึกจากลิ้นฝาทั้งสิ้น เสือโนนหนีไปแล้วหรือ เจ้าแซงถาม หนีไปและรอดแน่ ถึงจะไม่เห็นตัวว่าหนีไปทางไหน ตาขาวของเจ้าพวกนั้นไม่มีใครกล้าตามไปหรอก ยิ่งไอ้นึก ดีแต่พวกมากเท่านั้น จะให้มันตามหลังเสือโนนตัวต่อตัว ไม่มีทาง พวกอำเภอก็เหมือนกัน กับผู้ใหญ่เข็ม เกี่ยงมึงเกี่ยงกูไม่กล้าเข้าใกล้เสือโนนเอาเลย ขลำทั้งฝีมือดาบและฝีมือปืนของเสือโนนทุกคน เพราะรู้แล้วว่ามันยอดนักเลง พี่แสนล่ะ เกรงเสือโนนเหมือนกันหรือ พี่ก็บอกเองแล้วเรื่องเสือโนนหมายชีวิตพี่ที่เชิงไพร แล้วก็ที่ผู้ใหญ่เข็มไม่เอาพี่เข้าคุกนี่ คนของผู้ใหญ่แอบมาบอกพี่ ว่าเพราะเสือโนน ไม่ใช่เพราะไม่มีหลักฐานอย่างที่พูดกัน เอ๊ะยังไง พยานนะ เขาจะแต่งเอาผิดพี่อย่างไรก็ได้ แต่เสือโนนมันกำชับกับผู้ใหญ่เชิงไพร และผู้ใหญ่ภูดินแดง ว่าถ้าพี่ติดคุกเพราะเรื่องถูกหลอกให้ไปเสียเชิงนักเลง คราวนี้เสือโนนจะปล้นเอง จะไม่ให้เชิงไพรและภูดินแดงเหลือเสาเรือนสักต้น มันจะเนรมิตให้เตียนเหมือนลานวัด เจ้าได้รู้อีกอย่าง ที่แสนพี่ชายไม่ฮึกเหิมเหมือนเมื่อก่อน และไม่ห้าวหาญตามเจ้านึก ใช่เฉพาะสำนึกผิด เสือโนน ได้สร้างบาปบุญคุณไว้ให้เกรงต่างหาก ผู้ใหญ่เข็มอีกคน ที่ช่วยพี่ชายของเจ้า ตามต้องการของเสือโนน โดยทำเป็นคลาด ปล่อยพวกอำเภอไม่กล้าจะหักหานไปด้วย โอ้ ยอดนักเลงเอ๋ย ห้าวของมัน ลือไปแล้วนับไม่ถ้วนบาง ไฟดีของมันประจักษ์แก่ตน ที่เคยประกาศเป็นศัตรูแล้ว ทำไมเล่า มันจึงแปลหัวใจไปรักศัตรู ลืมเมียที่บอกรักสุดหัวใจเสียง่ายๆอยากจะดูหน้าเจ้าคนคดนัก พี่พอจะรู้ไหมเสือโนนหนีไปไหน สิ้นคำถามของนางหนองสาว เจ้าพี่ชายที่รักแน่ ไม่แปลรักเสียง่ายๆกล้าเข้าใกล้นางหนองสาว ยิ้มตาเป็นประกาย เอ็งตกลงใจช่วยพี่แล้วหรือแสงล่า บอกมากันแล้วกัน ว่าเสือโนนพาโนลีหนีไปทางไหน พี่ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้ แต่ถ้าจะให้เดา คงไปที่เชิงไพร เพราะที่นั่นเป็นพวกเสือโนนทั้งนั้น แน่ใจ ว่าพี่ชายไม่แหวงเรื่องผู้ใหญ่บ้านภูดินแดง จะเป็นพวกเสือโนนแล้ว แม่สีทุ่งโนนหนามอ้อม เมื่อก่อน ก็พยักหน้ารับ เอาละ ข้าจะลองเสี่ยงไปดู แต่พี่ต้องสัญญาก่อนนะ สัญญากับข้าก่อน จะไม่เหมือนเมื่อก่อนอีก สัญญาเรื่องอะไรบอกพี่มาเถอะ อย่าตามไอ้นึกไปไหนอีก และต้องช่วยข้าขวางพ่อ เรื่องจะแต่งกับเจ้านึกหลังออกพรรษา คนเคยคบกันมาจะไม่เหมาะละมั้งแสงล่า งั้นข้าก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นผิดที่ข้าอีก เออ พี่จะชี้แจงกับพ่อหรอก เรื่องเองไม่รักเจ้านึก แล้วเรื่องคบหากับเจ้านึกให้เสียชื่อเสียงล่ะ พี่สัญญาเอา พี่สัญญาจะเลี่ยงไม่ไปไหนไปไหนกับมันอีก เจ้าแสนรีบรับคำ น้องสาวกำชับอีกว่า ให้แน่นะ ถ้าไม่แน่ข้าจะหนีไปอีกคนหนึ่ง ไปร่วมโจรกับเสือโนนเป็นเมียมันอีกคนหนึ่ง แล้วจะยกมาล้างภูดินแดง บะอีแสงเอ็งเอาหนักไปละมั้ง เมื่อเสาะหาดีแล้วมันไม่ดี ข้าก็จะแสวงชั่วบางกำนันพ่อและพี่แสนละ จะว่ายังไง ถ้าไม่ชอบใจข้า ก็อยู่ตามยถากรรมไปอย่างนี้ พี่ตกลงแล้วไง ต่อหน้าแม่พายุกับฝนฝาที่โหมภูดินแดงนี่แหละ ข้าจะเชื่อดูสักครั้ง กระสุนพี่มีไหม ของข้าเหลือน้อยเดี๋ยวไม่พอ กระสุน เอ็งจะเอาไปทำไม ปืนอย่าเอาไปเลย แค่ดาบสักเล่มก็พอแล้ว ไม่ได้หรอก ข้าต้องเอาไปป้องกันตัว กลางคืนฝนตกอย่างนี้ ดาบอาจจะถ่ายไม่ถนัดต้องปืนด้วย ข้าไม่ต้องการมากหรอก สักห้านัดสิบนัดเท่านั้นแหละ เอ็งอย่าเอาไปยิงนะโนลี ข้าจะไม่ยิงใครก่อน ไปเอามาเถอะข้าจะแต่งตัวก่อน จะไปถังกลางคืนอย่างนี้หรือ ถ้าไม่อยากให้อีโนลีเป็นเมียเสือโนน ก็ต้องไปคืนนี้ รีบไปเอากระสุนมาเถอะ เจ้าพี่ชายมองหน้าน้องสาวครู่หนึ่ง เหมือนจะชั่งใจ แล้วผละเข้าห้อง และแสงล่าก็รีบเข้าห้องแต่งตัว ขณะที่แม่พายุหอมเลือนจนสะเทือน และเสียงฝนสาดซ่าไม่ขาดระยะ จบตอนที่ สามสิบสี่เลยนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ